และวันนี้ก็เป็นวันจริงที่โฟกัสจะได้ไปแข่งการประกวดนางนพมาศใช่ไหมโฟกัส
ใช่ค่ะ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะทุกคนตอนนี้เวลาตีสามจะตีสี่แล้วนะคะ
เราก็ เราก็เลือกชุดไว้เรียบร้อยใช่ไหมกัสเลือกชุดสีอะไรไว้
ใช่ค่ะ สีแดงมา
อ่าอยากดูว่าเป็นยังไงก็ลองไปดูในนั้นนะครับทุกคนเรามีคลิปไว้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่
แล้ววันนี้เราจะมาแต่งหน้ากันก่อน
ใช่ค่ะทุกคนไปไปแต่งหน้ากันดีกว่า
ไปโฟกัสพร้อมยัง พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ตอนนี้โฟกัสกำลังทำผมอยู่นะครับแต่ว่าเรายังไม่ดูนะเพราะว่าเราจะรอดูทีเดียวนะครับว่าเป็นยังไงมันจะจึ้งขนาดไหนนะครับคุณผู้ชมที่ผมคิดไว้นะผมโฟกัสเนี่ยต้องออกมาเป็นประมาณแบบว่าอย่างนี้ แม่ก็แบบอย่างเงี้ยทุกคน แบบค้างๆหน่อยอย่างเงี้ย ไปดูกันนะครับว่าจะออกมาเป็นอย่างที่ผมคิดไหมนะครับ ดูเลยดีกว่าว้าว
ใส่คอนแทคเลนส์ครั้งแรกในชีวิตค่ะทุกคน ไป
นี่ว่าใส่คอนแทคเลนส์คอนแทคเลนส์ครั้งแรกเลย
เออ เออ
เคยไหมเนี่ย <laughs> โอ้โหเส้นทาง
เออ
นางงามนี้ก็ต้องใส่คอนแทคเลนส์ให้เป็นนะ
ทราบหรือยังใครน้อมันนะใช่ไหมเป็นเพลงเดียวกันไหม ใส่ชุดไทยแล้วเราต้องมีความสงบเสงี่ยมแล้วนะคะห้ามไปวิ่งเล่น สนไม่ได้นะ ยิ้มสิลองยิ้มสิ แนะนำตัวเป็นเปล่าอ่ะลองสิแม่พูดสิลูกอ่ะ ได้ไหม สวัสดีค่ะสิอ่ะเร็วๆดิฉันนางสาวอยู่มอะไรนะ
มหนึ่ง
โอ้ตัวใหญ่มากนะมหนึ่งแล้ว
แม่อิงอะสวย
สวย มีชุดไทย
ชุดเป็นไงบ้างครับตอนนี้ชุดโฟกัสใส่เป็นไงบ้างครับ
ชุดที่น้องโฟกัสใส่เป็นชุดไทยจักรีนะครับ อ่าตัวสบายนี้ปักด้วยป้องนอกกับคริสตัลชวาล็อกกี้นะครับ เป็นลายอ่าลายอะไรนะลายดอกไม้เลื้อยนะครับ ทั้งตัวแล้วก็เครื่องประดับเป็นกุช่างทองหลวงของอาจารย์เรืองฤทธิ์นะครับนะ เป็นเครื่องโบราณเลยอันนี้ ตัวสิ้นตัวผ้าสิ้นนี่เป็นเป็นผ้าไหมยกดอกลำพูนนะครับตัดแบบหน้านางมีชัยภพ ปักด้วยป้องนอกแล้วก็คริสตัลทั้งผืนเลยนะครับนี่เป็นลายเอ่อลายอินเดียนะครับเป็นลายเป็นลายดั้งเดิมของจังหวัดลำพูน ชุดนี้เลอค่ามากมูลค่ามากกว่าแสนบาทนะครับ
เครื่องประดับนี่ก็มูลค่าก็ขึ้นไปเท่าไหร่นะฮะ
ก็เกือบแสนนะครับเนี่ยเซตนี้เพราะเป็นงานช่างทองหลวงของแท้นะครับ ในพิษณุโลกของเราก็จะมีแค่ น่าจะเป็นร้านเราร้านเดียวที่มีเยอะที่สุด งานพวกนี้เป็นงานสะสม
มันก็จะเดินไงลูก เดินไง
ครั้งแรกไหม
ครั้งแรก
และตอนนี้นางสาวโฟกัสได้กำลังลงจากรถเพื่อที่จะไปเดินขบวนเซอร์ไปกันเถอะ
โอเค ทำไมทำไมเดิน ไป Let's go
ง่วงจัด
ตอนนี้คือตื่นเต้นจนแบบเท้าเหงื่อเต็มเลยทุกคน
เดินดิ เป็นไง
ตอนนี้นะคะทุกคนโฟกัสก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือแบบเวอร์วังอลังการมากคือตอนนี้เหงื่อเต็มเท้าไปหมดเลยแต่นี้คือมันลื่นมากทุกคนเออใช่ลื่น
ตอนนี้คือใกล้แข่งแล้วเนาะ
ใกล้แล้วค่ะทุกคนตอนนี้คือเขาก็เริ่มตั้งขบวนกันแล้วเดี๋ยวเราต้องรีบเข้าไปนะคะถ้าเราไม่รีบเข้าไปเราจะอดแข่งนะคะทุกคนงั้นเราไปกันเลยค่ะ
เดี๋ยวได้แค่นี้เหรอ
เดี๋ยวเราจะไปลงทะเบียนกันนะคะ ตอนนี้คือตื่นเต้นมากค่ะทุกคนเดินตอนนี้คือเดินยากนิดนึง
แล้วเสร็จจากประกวดนี่เราหมูกระทะกันเลยไหม
อ๋อกินใส่ที่นี่ไปกินหมูกระทะเลย
กับผมตัวแทนจาก บ้านผม ผมจะมาแข่งด้วยครับ
ปีหน้าจะขนาดไหนนะครับและปีนี้ก็ เราได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงเลยนะครับ
หม้อไหนคะ
ในส่วนของซุ้มนะครับมี ครับตรงจุดจำหน่ายคูปองอยู่ตรงไหนครับ จุดโน้นหรือจุดไหน บริเวณด้านข้างฝั่งทางด้านอนุบาลนะครับ
หนูต้องมาเนี้ยครูบิ่ม อะไรอ่ะหนูต้องใช้บอร์ดนั่นอ่ะ
บริเวณด้านหน้าฝั่งอนุบาลนะครับเว้นที่ให้เรานิดนึงนะครับเดี๋ยว ประธานของเราจะ
โฟกัสได้ได้เลขอะไร
เดินผ่านทางนู้นนะครับไป
ได้เลขสี่ค่ะ
ลอยกระทงนะครับหลังจากกล่าวเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งการแข่งขันเมื่อวานเรามีทั้งหมดสองประเภทนั่นเองครับประเภทสร้างสรรค์และประเภทสวยงามนะครับและต่อด้วยขบวนของผู้บริหารและ พ่อนะครับแล้วก็ตามด้วยนะครับ
อันนี้ก็เป็นนางนพมาศที่ประกวดนะครับ มีหลายคนมากทุกคนก็จัดเต็มทุกคนนะ ก็สวยทุกคน แต่ว่าวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูดอกไม้ ซึ่งเป็นดอกไม้เขาเรียกว่าดอกไม้อะไรนะครับพี่มด
เออเป็นเหมือนเหมือนเหมือนเป็นคะแนนอ่ะมีทั้งพวงมาลัยและดอกไม้
อ่า ใช่ครับ เป็นเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ว่าเป็นยังไง
และในปีคริสตศักราช
ตรงไหนครับ ตรงนี้ใช่ไหม
สองพัน
อ่า
ยี่สิบสี่ ในปีนี้
ตรงนี้ครับ ตรงนี้
นี่
ได้รับ
แม่จัดมาแล้ว
ครับ
เป็นพระสังฆราช
แม่จัดมาแล้ว สามพันนะครับ
เหรอโอเ
นคร
ใช่ครับ
ค
แม่ อ่าเขาเรียกว่าซื้อศักดิ์ศรีนะครับผมงานนี้เราลองไปถามแม่นะครับทำไมทำไมแม่ถึงซื้อไปสามพันครับแม่
อันนี้คือ
ครับ
ไม่ไงก็ร่วมร่วมกิจกรรมของโรงเรียนนะ
อ่าร่วมกิจกรรม เพราะว่าเงินนี้ก็จะเข้าโรงเรียนใช่ไหมก็ถือว่าเป็น่การแบบว่าช่วยร่วมด้วยช่วยกันนะครับผม
ใช อ่าใช่
ใช่ไปดูกันนะครับว่าวันนี้น้องโฟกัสเนี่ยจะได้ที่เท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมครับผม
ใช่
วันนี้ถ้าเกิดผมคาดไว้เนี่ยไม่พลาดเป้านะครับ น่าจะประมาณ ที่หนึ่งนะครับผมนี่ไม่รู้ไม่รู้ผมพูดไปเรื่อยนะทุกคนครับเพราะทุกคนทุกคนเขาก็ตั้งใจทุกคนก็แบบอันนี้แหละ ก็ต้องดู
อ่าได้ที่เท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรเนาะ
ครับ ต้องอยู่ที่กรรมการ
เพราะว่าน้องๆสวยทุกคน
ใช่น้องเขาจัดเต็มทุกคนนะครับ
ใช่ มาร่วมกิจกรรม
ใช่ครับตื่นเต้นไหมครับแม่
ไม่อะไม่
ไม่ครับถ้าเกิดผมเป็นนางนพถ้าเกิดผมเกิดเป็นผู้หญิงนะครับผมเป็นนางนพมาศแม่ก็น่าจะซื้ออย่างงี้ให้นะครับผมสักประมาณห้าหกหมื่นนะครับผม ใช่คนดูก็เยอะมากนะไม่รู้ว่ามีใครรู้จักผมลองลองโบกมือนะครับทุกคนครับ
อ่า เฮ้ย แน่นอนเลย
มีคนรู้จักเยอะอยู่
เฮ้ยได้เรตติ้งดีเรตติ้งดี <laughs>
เฮ้ย อ่า
ใช่เคยตามไปตอนที่ว่า งานงานวันเด็กตั้งแต่สมัยตอนน้อยๆ
โอ้นานมาก มาก
น้องน้องน้องทำอะไรกันอ่ะ
ไปไหนไปทำอะไรนะโฟกัส
ไปศาลาร้อยปีค่ะ
เตรียมตัวแล้วใช่ไหม
อ่าไปนั่งพัก
อ๋อนั่งพัก
รอ ไปพัก
จับได้นะ เอาโทรศัพท์มาดิโทรศัพท์อยู่ไหน
เขาอยากไปเขาอยากไปนอนบ้านพี่วันหนึ่งอะ
มาถ่ายเลยนะ
เขาอยากไปนอน
มาถ่ายถ่ายถ่าย หน้าเราอยู่ไหนหน้าเราอยู่ไหน
พี่ พี่ผมไหมครับมีใครได้ยินผมไหมครับพี่ครับ
พร้อมหนึ่งสองไป อะไรวะเนี่ย เอ๊ะ
สั่นอะ
ไหวไหมฮะไหวไหม
ไหวค่ะทุกคนแต่ขึ้นไปน่าจะสั่นนิดนึง
อันนี้อันนี้คือเหมือนเป็นพี่เลี้ยงนะพี่ฟิล์ม
ครับผม
พาพานางงามมาประกวดนะ
ยิ้มกว่านี้สิลูก ไม่ได้เรื่องเลยต้องแม่ต้องออกลงนะอันเนี้ย ไม่ขัดใจแม่มาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยไหว้สุดเลยนะ
ปกตินี่
ฮะ
ผมไหว้
ต้องไงพี่ฟิล์มต้องไงโชว์โชว์
อ๋อ นี่ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ผู้เข้าแข่งขันประกวดหมายเลข สี่นะครับผมอ่ามานะครับอยากถามโฟกัสว่าเอาเป็นถามเรื่องเมื่อเช้าดีกว่านะเพราะเมื่อเช้าเรารีบมากเลยนะครับผมจนแบบว่าไม่ได้คุยอะไรเลยนะต้องถามก่อนว่า
อ่า อ่าเมื่อเช้า ใช่
การใส่คอนแทคเลนส์ครั้งแรกเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับโฟกัส
ก็ตอนแรกคิดว่ามันจะใส่ง่ายทุกคนแบบแค่ใส่เข้าไปใช่ปะแต่พอเราใส่คือต้องมองข้างล่างแล้วมันแสบตาแบบแสบมากแบบน้ำตาคือแบบ
เออ
โอ้ย
อันนี้นี่เขาเรียกว่าสีอะไรอะครับ
สีเหมือนสีน้ำตาลธรรมชาติอะทุกคนประมาณนั้นนะคะตอนแรกคือโฟกัสจะไม่ใส่แต่เขาบอกว่าถ้าไม่ใส่อะมันจะเขาเรียกว่าไม่กลมกลืนกับแบบ
คิ้ว
อ่าย่า
เราคิดว่าแต่งตัวชุดวันนี้เป็นไงบ้างชอบไหม
สวยค่ะเลิศ
ได้ไหม
ได้เพราะว่าคู่โฟกัสสีฟ้าโฟกัสสีแดง
นี่ เออ
น้ำกับไฟ
เออน้ำกับไฟ ลิ้นกับฟันเข้ากันเลยแต่แต่แต่ใด
โอเคค่ะ อ่า
แล้วหัวนี่เป็นไงหนักไหม
หนักมากทุกคนคือแบบนี้เห็นปะ นั่นแหละน่าจะเห็น
แล้วรองเท้าถนัดไหม
แล้วก็ถนัดอยู่ค่ะแต่ลื่น
ลื่นเหรอ
อืม
โอเค
ใช่
เดี๋ยวดูกันนะครับว่าการจะทำได้ไหมถ้าพร้อมแล้วก็ไปซ้อมต่อใช่ไหม
โอ้ย ไปค่ะ
ได้ครับทุกคน
let's go let's go จะเกิดมาขึ้น
Let's go เฮ้ยดิไปพื้นไปพื้นไปพื้นดิ
เออไม่ไหว
เป็นหมายเลขยี่สิบเอ็ดหรือน้องอองฟองนะครับส่วนฝั่งขวามือเป็นหมายเลข ยี่สิบสองหรือน้องฮานินั่นเองครับ
เชิญค่ะมอบได้เลยนะคะ ใจเย็นๆนะคะค่อยๆขึ้นใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆกันนะคะอย่าเบียดกันนะคะเดี๋ยวล้ม
ครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
ตื่นเต้นมากค่ะ ตอนนี้คือปวดคอมาก
ครับและในโอกาสนี้นะครับลำดับถัดไปขอเรียนเชิญ
หัวหนัก
ค่ะและต่อไปนะคะหมายเลขสามเด็กหญิงละพัทรดาหรือว่าน้องเนเน่นะคะม หนึ่งจุดสอง และหมายเลขสี่เด็กหญิงนิชาหรือว่าน้องโฟกัสม หนึ่งจุดสอง ค่ะ
วันนี้เรามาดินน้ำลมไฟเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สวยทุกคนเลยนะคะมาสเตอร์นะ
ใช่ครับ เหมือนแฟนๆจะเยอะมากเลยนะครับรอบนี้
ใช่ค่ะ
เอฟ ซี เยอะนะครับ ถัดไปหมายเลขห้า เด็กหญิงศักริทิพย์หรือน้องน้ำม หนึ่งจุดสาม
ยังไงบอกความรู้สึกหน่อย
หมายเลขหก เด็กหญิงพรชนกหรือน้องพรี
ตื่นเต้นมากยิ้มสั่นเลยกันเยอะอย่างเงี้ย
ม หนึ่งจุดสาม
แล้วน้องเนเน่เป็นไง
นี่อยู่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
น้องน้ำนะครับมาในชุดสีแดง
เป็นไงสี่คนสี่คน
และน้องพรีมาในชุดสีโอโรสนะครับหรือชุดสีชมพูนะฮะ
โอเคครับขอบคุณมาก เป็นไงครับน้องเดินผ่านไปแล้ว
น้องสวยมากครับผมวันนี้ใช่ครับผม
ครับ
ใช่เราลองถามคนอื่นบ้างดีกว่านะครับว่าโฟกัสเป็นไงบ้างรู้จักโฟกัสกันไหมครับ
เอา
โฟกัสสวยไหมครับวันนี้ นี่แหละครับแล้วเพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างล่ะครับวันนี้โฟกัสสวยไหมครับรู้จักไหมครับเอ้ยก็ลองสัมภาษณ์จากคนอื่นดูนะครับผมครับ
หมายเลขหนึ่งนะครับน้องใบเตยหมายเลขสองน้องอิงฟ้า หมายเลขสามน้องเนเน่หมายเลขสี่น้องโฟกัสหมายเลขห้าน้องน้ำ
หมายเลขหกน้องพรีมหมายเลขเจ็ดน้องเจษหมายเลขแปดน้องกอกล้วยหมายเลขเก้าน้องวันวาและหมายเลขสิบน้องอิงฟ้า
นักเรียนยืนห่างกันนิดนึงนะครับและถอยกันไปคนละหนึ่งก้าว
แล้วตอนนี้อะไรครับตอนนี้
เดี๋ยวแฟนๆมา
ตอน
กำลังทำอะไร
จะชนกันนะครับ
นี้เป็นช่วงอะไรนะ เป็นช่วงให้ดอกไม้ให้พวงมาลัยนะครับ
กรรมการเริ่มเบลอแล้วนะฮะ
แล้วก็เตรียมมา
ใช่ค่ะ
ประมาณนี้ ครับผมเดี๋ยวก็รอก่อนผมคิดว่าขึ้นไปเลยน่าจะนัวเดี๋ยวรอก่อนดีกว่า
อ่าถ้าพร้อมแล้วนะครับแฟนๆเชิญให้ของรางวัลน้องๆได้เลยนะครับ
โอเค
เดี๋ยวเราดูคนก่อนเนาะ
ค่อยๆขึ้นนะลูกนะค่อยๆนะค่อยๆนะคะ
รอก่อนรอก่อนดีกว่า
คล้องแขนเอาก็ได้นะครับไม่ต้องคล้องคอ
ค่อยๆขึ้นนะคะ ค่อยๆขึ้นนะคะ
ถ่ายรูปเป็นสักขีพยานให้หน่อย
มา
มาเลยมาพี่พิมพ์มา
เลย มีการซื้อให้
ไปครับเดี๋ยวเราไปให้ดอกไม้โฟกัสกันบ้างดีกว่านะครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะครับสำหรับนักเรียนประถม English Program นะครับนะขณะนี้ข้าวอยู่ที่โรงอาหารนะครับนะ
แบ่งกัน
คุณครูประจำชั้นระดับประถม English Program นะครับสามารถพานักเรียนมารับข้าวได้นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาแผนก English Program นะครับ ขอให้นักเรียนมารับข้าวได้ที่โรงอาหารใหญ่ของโรงเรียนนะครับข้าวได้ที่โรง
เป็นไงครับพี่บีมโฟกัสกำลังช็อกครับตอนนี้โฟกัสบอกว่าโฟกัสไม่อยากตอบคำถามนะครับทุกคน
เรียบร้อยแล้วนะครับพี่เลี้ยงพาลงได้เลยนะครับ
ใช่ โชว์หน่อยโชว์หน่อยโอเค ตอนนี้นะครับผมหลังจากที่เราประกาศผลมานะครับโฟกัสไม่ติดรอบเลยครับผมไม่ติดรอบสี่คนนะครับผม
น้องพี่กัน
แต่ไม่เป็นไรครับผมเพราะว่าผมถือคติแพ้เป็นพระ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอเคเยี่ยม
ชนะไม่เป็น ไม่ใช่เราเล่นนะ
อ๋อผมก็บอกแล้ว
ฮะ
ไม่เป็นไร
ว่าไม่ได้หวังอะไรแต่ว่าก็ได้ได้ร่วมก็ดี
ได้ ได้เข้าร่วม ใช่แต่ว่าโฟกัสอะโฟกัสไม่ได้หวังชนะทุกคนโฟกัสได้ชอบกิจกรรม
แต่ถ้าเขาชนะ
ใช่
และ
ก็ดี
ชนะก็เอาไปคุยได้แต่ถ้าเกิดว่าไม่ชนะก็คุยแบบนี้
รอบชั้นสุดท้ายคือระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย
ไม่เป็นไรครับผม ก็จะได้กลับไปนอนแล้วครับทุกคนครับ
มาเลยครับหมายเลขหนึ่งน้องลูกแพรหมายเลขสองน้องกิ่งไผ่
เป็นไงครับพ่อกับแม่เป็นไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีนะได้ได้เห็นการแบบว่าประสบการณ์อันใหม่อ่ะ
หมายเลขสามน้องใบเตยหมายเลขสี่น้อง
เออ
เออก็ได้อันใหม่ๆเล่นนี่ก็ดีใจแล้ว
โฟกัส หมายเลขห้าน้องปิโตและหมายเลขหกน้องอินดี้พัตเตอร์ครับ
ทุกคนก็จะได้เห็นโฟกัส ร่างใหม่นะครับผมแบบว่า แต่งหน้าประมาณนี้เพราะผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ทุก
ใช่ไหม
นางงามทุกท่านถอยไปคนละสามก้าว
ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปถามโฟกัสต่อดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
ก็ พูดดังค่ะก็รู้สึกดีถือว่าเป็นประสบการณ์ในชีวิตครั้งหนึ่งได้แต่งชุดนอนพม่าเอ้ยนางนพมาศนะทุกคน
ครับผม ไอ้ชุดมีการเสียหายยัง
ไม่มีวันนี้คือแบบรักษาทนุถนอมดีมากนะทุกคน
อ่าโอเค
ก็ค่ะสนุกดีวันนี้
ครับ ใช่ครับผมก็ ดีใจไหม
ปีหน้าใหม่ไหม
ดีใจมีหน้าไม่เอาแล้ว
เนาะ
อ่า
ไม่เอาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเป็น support เพื่อนเองปีหน้า
อ่า
โอเค
คือการจะลองแบบแต่ปีก็ทำอย่างอื่นทำมือไปใช่ไหม
เออใช
อ่าโอเคทุกคนก็ก่อนจบคลิปนี้นะครับผมใครสนใจชุดเสื้อผ้าสวยๆอย่างนี้ในพี่โลนะครับผมร้านไหนครับโฟกัส
่ ร้านพี่จ๊าบอดอค่ะ
พี่จับมอนอนะครับทุกคนครับแล้วก็ใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ร้อนมาก
ไปหมูกระทะ เฮ้
Let's go Let's go
Let's go เจอกันแล้วก็ยับ
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อในความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน